เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Counterside ทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย set gear กันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณว่าเผื่อเพื่อนๆ มีความเข้าใจผิดหรือว่าเกมมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วไม่แน่ใจนะครับผมว่าความหมายมันแปลว่าอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมานั่งติวให้ฟังเลยนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดตัวละครขึ้นมาสักหนึ่งคนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ พวกเซตนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย cooldown อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังให้หมดเลยนะครับ แล้วก็แถมความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค เราจะกดเข้าไปที่ Enhance นะครับ จะได้เห็นทั้งหมด Gear Tuning นะครับ แล้วกดมาที่ Change Set Option นะครับ ผมจะให้ดูในหน้านี้นะครับ แล้วก็จะอธิบายในนี้เลยแล้วกันนะครับ โดยที่จะเรียงไปทีละอันเลยนะครับ โอเคครับผมอันแรกเลยก็คือ HP นะครับผมอันนี้เข้าใจไม่ยากเลยนั่นเองนะครับ ก็คือเพิ่มเลือดให้กับตัวละครของเรานะครับ โดยที่จะใส่ 2 เซตนะครับ เพื่อใช้งานเราสามารถที่จะใส่ 4 อันเพื่อเพิ่มผลเป็น 20%ได้นั่นเองนะครับ ก็ HP แน่นอนนะครับ ผมเหมาะกับตัวแนวหน้าหรือตัวที่ต้องการความถึกนั่นเองนะครับผมต่อมาเป็น ATK นะครับ ATK ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่าในเกมนี้มีตัวละครแล้วก็มีหลายตัวด้วยกันนะครับ ที่สามารถ buff พลังโจมตีได้นะครับ เพราะฉะนั้น ATK เนี่ยให้ตัวละครอื่น buff ให้เราก็ได้นะครับ เราควรจะใส่อะไรที่มันไม่ค่อยมีตัวละคร buff ให้ได้นั่นเอง หรือว่าอะไรที่สำคัญกว่านั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ต่อมาเป็น Defense นะครับ Defense ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน 20%นะครับ ก็สามารถใส่ 4 อันเพื่อเพิ่ม 40%ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่ผสมก็ได้นะครับ เป็น Defense 20%แล้วก็ HP นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูนะครับยกตัวอย่างอย่างจูชี่ของผมนะครับ ผมจะใส่เป็น HP 2 นะครับผม แล้วก็ป้องกัน 2 นะครับ เราก็จะได้เรียกว่าไงเดียความถึกระดับที่balance แล้วกันนะครับผมก็คือมี HP ด้วยมี Defense ด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าเพื่อนๆจะใส่เป็น HP ล้วนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Defense ล้วนอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็ที่ผมบอกว่ามันใส่ HP ได้ Defense ได้เนี่ยเพื่อที่แบบเผื่อว่าคุณผู้ชมแบบเอ้ยผมไม่มี HP ล้วนผมแต่ว่าผมมี Defense ที่มันแบบออฟดีมากเลย ก็ใส่ผสมแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ยกเว้นบางตัวละครนะครับที่เขาบอกไว้เลยว่าเขามีบางอย่างที่ผูกพันกับ HP นะครับ อย่างเช่นใส่ HP เยอะจะทำให้เกราะหนาขึ้นใส่ HP เยอะจะทำให้ตีแรงขึ้นอันนั้นต้องใส่ HP ล้วนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ Enhance ต่อเหมือนเดิม โอเค ต่อมาเป็น cri นะครับผม cri ตรงนี้เนี่ยหมายถึงอัตรา cri นะครับ ก็คือโอกาสที่จะทำให้เกิดการโจมตีแบบ critical นั่นเองนะครับ ซึ่งเหมือนกันผมไม่แนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเลยนะครับ ว่าในเกมนี้เนี่ยมัน cri กันวายวอดเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าค่า critical มันเป็นอะไรที่แบบ คือต่อให้เราไม่ใส่อัตรา cri นะครับ ตัวละครมันก็แทบจะ cri กันระเบิดเถิดเทิงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครที่สามารถ buff อัตรา cri ได้เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ข้ามได้เลยนะครับ ต่อมาเป็น evasion หรือว่าอัตราการหลบหลีกนะครับใส่ 2 เซต อันนี้ผมไม่อธิบายตรง 2 เซตแล้วนะ การใส่ evasion เพื่อเพิ่มการหลบหลีกนะครับ ค่าหลบหลีกในเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าใส่หรือไม่ใส่มันแทบไม่ต่างกันเลยนั่นเองนะครับ ใครที่เล่นไปนานๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าการใส่ evasion เนี่ยแทบไม่ทำให้ตัวละครหลบได้มากขึ้น คือมันสามารถช่วยเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผมได้ดีก็จริงศัตรูมีโอกาสที่จะยิงเรา miss นะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันแทบไม่เห็นผลเลยนะครับใส่ไม่ใส่เนี่ยความรู้สึกแทบไม่ต่างกันเลยนั่นเองนะครับแถมตัวละครเนี่ย บางคนเนี่ยเขามีสถานะ perfect evasion นะครับผมก็คือหลบหลีกแบบสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับก็คือ ผมไม่รู้สิผมไม่ค่อยเชียร์ให้เก็บไว้เท่าไหร่นะครับ evasion เนี่ยผมว่าไปใส่อย่างอื่นที่มีประโยชน์ยังจะดีกว่านะครับผมก็ไม่แนะนำให้ใส่นะครับผมเพิ่มค่าหลบหลีกเนี่ยเวลาไปเล่นจริงนี่แทบไม่ต่างเลยนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นค่าฮิตหรือว่าความแม่นยำนะครับ จะมีตัวละครบางตัวนะครับที่ความแม่นยำเขาต่ำมากๆนะครับ และเขาต้องการค่าความแม่นยำเพื่อที่จะสามารถโจมตีโดนนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าแบบฮะมีตัวละครที่ค่าความแม่นยำต่ำขนาดนั้นด้วยเหรอ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งคนนะครับ ก็คืออลิซาเบธเพนดากอนลีอาร์มนั่นเอง ตัวละครอลิซาเบธนะครับจะเป็นตัวละครที่เขาจะสามารถลงที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครที่สามารถลูดตัวละครได้แรงมาก ก็คือลากลงใส่ใครก็คือแทบตายเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมาพร้อมกับข้อเสียสุดอันตรายนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครที่มีค่าความแม่นยำต่ำมาก เพียง 38.13%นะครับ เวลาถอดของไปนะครับ ค่าความแม่นยำเหลือแค่ 33.58 นะครับ ก็คือมันมีค่าความแม่นที่ต่ำมากเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาอลิซาเบธไปลูดคนเนี่ยมีโอกาส miss สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอลิซาเบธเนี่ยเลยเป็นตัวละครที่ต้องการค่าความแม่นยำนะครับ เพราะว่าต่อให้คุณผู้ชมจะใส่ของแรงขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีค่าความแม่นยำเลยเนี่ยเท่ากับว่าตัวละครเราจะโจมตี miss นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเรายังไม่ลง detail เรื่องอลิซาเบธขนาดนั้นนะครับ ไว้เดี๋ยวผมหาเวลาทำคลิปรีวิวให้นะครับ ก็แค่จะบอกให้รู้ว่า ค่าความแม่นยำนะครับผมมันจำเป็นสำหรับบางตัวละครนะครับ ซึ่งบางตัวละครนี่ก็แทบไม่ใช้เลยนะครับผม ตอนนี้ที่สำคัญจริงๆก็คืออลิซาเบธนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับผมไม่แนะนำให้ใส่กับตัวละครตัวอื่นนะครับ ค่าฮิต โอเค ต่อมาเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เล่น Counter Strike มาหลายคนเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดนะครับ ก็คือบรรดา anti class นั่นเองนะครับผม anti class นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือ anti striker นะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า เฮ้ย ใส่เซตเนี่ย เท่ากับว่าตัว striker ของเราจะโจมตีแรงขึ้น 20%ใช่ไหม อย่างเช่นตัวละครจูชิยุนของผมตอนนี้นะครับ ถ้าผมใส่ anti striker เนี่ย เท่ากับว่าจูชิยุนของผมจะ damage แรงขึ้น ใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ไม่นั่นเองนะครับผม การใส่ Anti Striker ไม่ได้ทำให้ตัว Striker ของเราแรงขึ้นนะครับ ต้องเข้าใจใหม่ก่อนนะครับ แต่ผลที่ได้ก็คือ ถ้าคุณผู้ชมยิงศัตรูที่เขาเป็น Striker เราจะทำ damage ได้แรงขึ้น พอนึกภาพใช่ไหมครับ พอนึกภาพออกนะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ผมเล่นตัว sniper และตัว sniper ของผมเนี่ย มันไปยิง Striker ศัตรูนะครับ นั่นแหละ ตัว sniper ของผมจะทำ damage ใส่ Striker คนนั้นได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้พอเข้าใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าใจว่าเล่นตัว Striker และใส่เซต Anti Striker ไม่ได้หมายความว่าตัว Striker เราจะแรงขึ้นนะครับ มันหมายความว่าตัวละครเราเนี่ยไปยิง Striker เขาแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจ พิมพ์คอมเมนต์บอกมานะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายละเอียดให้เลย ถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจนะครับ โอเค ต่อมานะครับผม Anti Defender นะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าหากว่า เราใส่เซตนี้ ให้กับตัวละครของเรานะครับ ตัวละครของเราเนี่ยจะโจมตีใส่ศัตรูที่เป็น Defender แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะเหมาะสำหรับตัว Ranger ที่ต้องการละลายแทงนะครับ ก็คือ Ranger ที่แบบบิวมาเพื่อจัดการกับตัวแทง ก็จะยิงตัวแทงได้แรงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมต่อมา Anti Ranger นะครับผมอันนี้ไม่แนะนำให้ใส่อย่างแรงนะครับ เพราะว่า Anti Striker เนี่ย make sense นะครับ เพราะบางทีเนี่ยศัตรูเขาเป็น Striker แนวหน้า เรา snipe ยิงนะก็คือใส่เส้นนี้คือโคตรแรง หรือว่าศัตรูเป็นตัวแท้งซึ่งเราต้องเจออยู่แล้วนะครับใน PVP ศัตรูเป็นตัวแท้งเราใส่เซตนี้ให้ Ranger หรือว่าใส่ให้ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะยิง ตัวแท้งฝั่งเขาตายไวขึ้นนะครับ แต่ว่า Ranger เนี่ย คุณผู้ชมจะใส่ Anti Ranger เพื่อยิง Ranger ให้ตายง่ายขึ้นไปทำไม ในเมื่อ Ranger มันตายง่ายอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมครับผม ก็ มันก็ยังมีประโยชน์แหละ อย่างเช่นคุณเล่น พวกตัวล้วงแนวหลังนะครับ เล่น ตัวผู้หมดคลังหรือว่าอลิซาเบธนะครับ และต้องการลูด Ranger โดยเฉพาะก็ใส่อันนี้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยเชียร์นะครับผม ต่อมาเป็น Anti Sniper นะครับผม อันนี้นี่สิ ที่พอจะเริ่มมีประโยชน์แล้วนะครับ ก็คือ ถ้าคุณผู้ชมเล่นตัวที่ล้วงแนวหลังนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมต้องการบิวตัวละครที่เกิดมาเพื่อฆ่า sniper นะครับ อย่างเช่นผู้หมดคลังอลิซาเบธเพนดากอนนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกใส่ Anti Sniper ได้ แต่อย่าเพิ่งใส่นะครับ อันนี้ผมพูดให้ฟังเป็นไอเดียนะครับอลิซาเบธมีเซตที่โหดมากนะครับผมที่ผมจะแนะนำแต่ว่าผมจะยังไม่พูดในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นลง detail เยอะคลิปจะยาวนะครับ แต่เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมรู้ว่า Anti Sniper เนี่ย หมายความว่า เราจะโจมตี snipe เขาได้โคตรแรงเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ one shot สูงมาก ถ้าเราใส่เซตนี้นะครับ ยกตัวอย่างใครดีอะยังไม่ยกตัวอย่างในคลิปนี้ละกันหรือยกเลย ยกตัวอย่างสักหน่อยละกันสักหน่อย ยกตัวอย่างเช่น ตัวละคร ยูจินนะครับที่เขามีความสามารถในการ ยิงเข้าไปแนวหลังนะครับ ก็คือยิงเข้าไปหา sniper ได้นั่นเองนะครับยูจินเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เขาจะยิงกระสุนโค้งนะครับ ผมย้อยไปหา sniper ที่อยู่แนวหลังนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใส่เซต anti sniper ครบ 4 อันเนี่ย มันจะทำให้ตัวละครนี้ทำ damage แรงมากๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ ยูจินผมใส่ add speed นะครับ ซึ่งต้องเปลี่ยนของนะครับ อันนี้อย่าใส่ตามนะครับ มันมีเซตที่โหดกว่านี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้บิวขึ้นมานั่นเองนะครับ ผมอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่าเซต anti sniper เนี่ยเหมาะกับยูจินละคนหนึ่งเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถยิงกระสุนโค้งอ้อมไปแนวหลังสุดได้นั่นเองนะครับ จะโดนศัตรูตัวที่ไกลที่สุด ซึ่งก็คือ sniper นั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อนะครับผมต่อไปจะเป็น anti supporter นะครับ anti tower anti เสกนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่พวกนี้เลย เพราะว่า มันไม่จำเป็นเลยนะครับผมมันมีเซตที่ใส่แล้วมีประโยชน์มากกว่าแล้วก็ได้ประโยชน์มากกว่านั่นเองนะครับ ตัว tower ก็ไม่ค่อยมีในเกมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ โอกาสน้อยมากนะครับผมที่เราต้องการที่จะฆ่า tower หนักๆขนาดนั้น โดยเฉพาะแล้วก็เสกนะครับผมนี่แทบจะแบบ มีน้อยมากนะครับผมสรุปรวบยอดเลยแล้วกัน anti support anti tower anti เสกไม่ต้องใส่นะครับ อย่าหาทำไม่ work นะครับผม โอเค มาถึง ต่อมานะครับผมก็คือ crit damage นะครับ ดูดีนะ crit damage คืออะไร crit damage คือ ความแรงของ critical เมื่อเราโจมตีติด critical ตรงนี้จะต่างกับตัว crit rate นะครับ อันนี้คือโอกาสในการติด critical ส่วนอันนี้คือความแรงเมื่อติด critical นั่นเองนะครับผม ซึ่งถามว่าดีไหม ถ้าเรามีตัวละคร support ที่เขา buff crit damage ให้นะครับผมอันนั้นดีมากๆเลย แต่ถามว่าตัวละครเราจะใส่ crit damage เลย ดีไหมผมให้ครึ่งๆกลางๆนะครับ คือมันก็แรงขึ้น แต่ผมมองว่าอย่างอื่นจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ ก็คือ 2 อันสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ crit damage 50-50 นะครับ ถ้านึกไม่ออกอะไรหรือว่าใส่ชั่วคราวก็ใส่ได้นะครับ แต่ถ้าใส่แบบ high-end แนะนำให้ใส่อย่างอื่นนะครับ ต่อมานะครับผม cooldown นะครับ skill haste โอเค อันนี้เป็นเซตที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในเกมเซตหนึ่งเลยนะครับผม เพราะว่า แทบทุกตัวละครนะครับผมเขาต้องใช้เซตนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว damage ตัว support บางทีเป็น tank cooldown นะครับผม ผมยกตัวอย่าง tank cooldown นะครับ อย่างเช่น ตัวละครนี้นะครับผมเขาเป็นตัวละครที่ skill key หลักของเขาเนี่ยคือ skill Special Attack นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องการ cooldown มาเพื่อให้เขาได้ใช้ skill บ่อยๆ นั่นเองนะครับ tank cooldown เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปแยกนะ ยังไม่บอกออฟลองในนี้ วันนี้เรายังไม่พูดถึงออฟลองนะครับ ไม่งั้นหัวระเบิดแน่นอนนะครับ ไปที่ หัวข้อของเราเหมือนเดิมก่อนโอเค cooldown นะครับ อย่างที่บอกว่า ใช้แทบทุกตัวนะครับผมตัว support เนี่ย อย่างเช่นตัว heal นะครับ เราต้องการให้เขาวน skill บ่อยๆ เราก็ต้องใส่เซต cooldown หรือตัวละคร ไหนที่เราต้องการให้เขา skill หรือ ulti บ่อยๆ คือเป็นตัวละครที่เด่นเรื่องการใช้ skill และ ulti เราก็ต้องใส่ cooldown ให้เขานั่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีของที่เป็นเซต cooldown แนะนำให้เก็บไว้นะครับ ผมบอกเลยว่าขาดแคลนมากๆนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังต้องการมันอยู่นะครับ เพราะว่ามีตัวละครที่ใช้เซตนี้ เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ ผลของมันก็คือทำให้ skill haste 30%แปลตรงๆเลยก็คือลด cooldown นั่นแหละ ทำให้ skill มาไวขึ้นนะครับผม 30%อันนี้สุดยอดนะครับผมนี่คือหนึ่งในเซตที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในเกมเลยนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับ เซตสุดท้ายที่เราจะคุยกันนะครับก็คือ Speed นะครับหรือว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีธรรมดา 20%นั่นเองนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีธรรมดาหมายถึงว่าการโจมตีแบบปกตินะครับที่ไม่ใช่ skill ที่ไม่ใช่ ulti นั่นเองก็คือยิงธรรมดานะครับตัวละครบางตัวเนี่ยเขาจะมีการเล่นกับการโจมตีธรรมดานะครับอย่างเช่นโจมตีครบ3ครั้งเป็นท่าพิเศษโจมตีครบ กี่ครั้งจะได้ buff พิเศษอะไรประมาณนี้นะครับและยิ่งบางตัวละครนะครับอย่างเช่นแม่ชี sniper นะครับขออนุญาตเปิดให้ดู อย่างเช่นตัวละครแม่ชี sniper นะครับผมแอกเนตแอบิเกลเนี่ย เขาต้องการความเร็วในการโจมตีนะครับผมเพื่อสะสม buff ของเขานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเซต Speed เนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่เป็นที่ต้องการพอสมควรนะครับผมก็คือ เซต Haste และ Speed เนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุณผู้ชมควรจะมีไว้เยอะๆนะครับเพราะว่ามันมีหลายตัวละครที่ใช้ Speed ได้นะครับและตัว DPS หลายตัวด้วยกันเนี่ยรวมถึงตัวแท้งบางตัวนะครับผมเขาสามารถที่จะใช้ Speed ได้นั่นเองนะครับก็คือเป็นเซตที่ดีนะครับผมแล้วก็แบบบางทีคุณผู้ชมแบบนึกอะไรไม่ออกอะแบบไม่รู้จะใส่อะไรดีของก็อ่ะ Haste ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใส่Speed ได้นะครับผมเพื่อช่วยในการเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีตัวละครบางตัวที่เขาต้องการเลยนะครับผมความเร็วในการโจมตีเพื่อสะสม buff อย่างเช่น Agnes Abigail เป็นต้นนะครับผม โอเคครับก็ อธิบายครบหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ออฟหลักเนี่ยของเซตนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเคยมาเล่นเกม Counter Strike นะครับผมจะพาเปิดโลกนิดนึงก่อนไปนะครับผมเอ้าพี่แล้วไอ้เซตที่มันเป็นสัญลักษณ์ไฟนี่คืออะไรอ่ะเนี่ยพี่แล้วก็พวกสัญลักษณ์แปลกๆนะสัญลักษณ์รูปโล่สัญลักษณ์รูปกระสุนรูปอะไรเงี้ยมันคืออะไรอันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปมาคุยนะครับขออนุญาตแยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะมันจะเยอะเกินไปนะครับผมว่าเซตหลักเราก็ได้ข้อมูลในคลิปนี้แล้วนะส่วนพวก special เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาพูดในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับผมยังมีเซตพิเศษอีก ซึ่งเป็นเซตที่ค่อนข้างพิเศษแบบพิเศษเลยก็คือเซตเหล่านี้นะครับผมเห็นไหมเป็นรูปรถถังเป็นรูปหมัดอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ขอแยกไปทำคลิปในโอกาสหน้านะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากมาพูดแล้วแบบยัดข้อมูลเยอะเกินไปนะครับผมเกรงใจคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเบื่อก่อนนะครับผมโอเคครับก็ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าต้องการฝากคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์บอกได้เลยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะมาตอบช้านิดนึงนะครับผมแต่ว่าจะพยายามมาตอบให้ได้นะครับ ซึ่งเนื้อหาหลักของคลิปก็จบแล้วนะครับ แต่ว่าผมขอพูดคุยนิดนึงแล้วกันนะครับ เหมือนเพื่อนคุยกันเนี่ยก็พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยผมคุยกับเพื่อนบ่อยนะครับ บางทีก็แบบ ไปคุยกับเพื่อนเรื่องบอสไปคุยกับเพื่อนเรื่องตัวละครเรื่องอัพเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ มันแบบ สนุกอะผมรู้สึกว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ detail ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีแรงจูงใจให้เราเล่นต่อหลากหลายมากๆ อยากอัพตัวอยากทำนู่นทำนี่นะครับ ไม่จบไม่สิ้นเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ข้อมูลที่เราเล่นมาก่อนนะข้อมูลที่เราเล่นมาที่เรารู้เนี่ย ผมว่าผมเอามาทำเป็นคลิป YouTube ให้เพื่อนๆดีกว่าเนี่ย เอาจริงๆเกมนี้เนี่ย เหมือนว่ามันจะเงียบนะ เหมือนว่าแบบจะเป็นเกมที่ไม่ฮิตหรืออะไรนะครับ แต่ว่าผมแปลกใจมากที่ว่าผมลงคลิปไปแล้วมีคนดูประมาณนึงเลยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ก็ช่องผมทำคลิปแบบแนวพวกสอนเกมนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเกมที่ผมสนใจก็อย่างเช่น ตอนนี้ก็จะมี Killing Floor Naraka Helldiver Arena Breakout แล้วก็รวมถึง Counter Strike ด้วยนะครับ ที่เป็นเกมที่ผมเล่นทุกวันแล้วก็ผูกพันมากๆเลย เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพยายาม list ออกมานะครับ ว่าข้อมูลอะไรที่น่าสนใจน่ามาทำคลิปนะครับ เพื่อที่เราจะได้มานั่งคุยกัน แล้วก็ให้ข้อมูลมีข้อมูลในหัวจะเก็บไว้ทำไมใช่ไหมครับ น่าเสียดายนะเอามาทำคลิปมาแชร์ความรู้คุณผู้ชมดีกว่าจะได้ประโยชน์ด้วยโอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ